ดีจ้ะเพื่อนๆมาเจอกันอีกแล้วนะคะ กับช่องคนไทยสะใภ้อิตาลีวันนี้จะมาพามาทำ สูตรพอกหน้าขาวใส ทำให้ผิวใสแบบผิวเต่งตึงเหมือนผิวเด็กเลยนะคะลดเลือนริ้วรอยกระชับรูขุมขนได้เป็นอย่างดีเลยนะคะ แล้วก็ช่วยลดฝ้ากระจุดด่างดำได้เป็นอย่างดีเลยนะคะมาร์กหน้าสูตรนี้หรือเพื่อนๆจะสามารถใช้ทาก่อนนอนก็ได้นะคะ ทาบางๆ ถ้าใครอยากมาร์กก็มาร์กได้เลยนะคะ ในสูตรสูตรนี้นะคะโอเคค่ะ เรามาดูวิธีทำด้วยส่วนผสมกันเลยนะคะ ใครเข้ามาแล้วก็อย่าลืมกด subscribe กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะคะเพื่อนๆโอเคค่ะ เรามาดูวิธีทำกันเลยค่ะ นี่เลยนะคะ เราเตรียมอุปกรณ์มานะคะ ส่วนผสมของเราตัวแรกคือผงทานาคานะคะ ส่วนตัวซื้อมาแบบเป็นกิโลเป็นอะไรก็เลยต้องมาแพ็คใส่ใส่ขวดแบบนี้ไว้นะคะ ในส่วนของผงทานาคาเขาก็จะช่วยในเรื่องฝ้าได้เป็นอย่างดีเลยนะคะ ในส่วนของทานาคาจะช่วยให้ฝ้ากระจางลงแล้วจะทำให้ผิวของเราขาวกระจ่างใสเหมือนสาวพม่าเลยนะคะ ในสูตรของทานาคาเนาะ ทานาคาเราจะใช้อยู่ที่หนึ่งช้อนชานะคะ นี่นะคะ ถ้าอยากผิวสวยผิวใสเหมือนสาวพม่านะคะ ใช้เลยค่ะทานาคานะคะ ตัวต่อไป นี่เลยนะคะ ในส่วนของเจล เจลว่านหางจระเข้นะคะ เขาก็จะช่วยให้ผิวของเราชุ่มชื้นในผิวของเรากระจ่างใสได้เป็นอย่างดีเลยนะคะ ยังช่วยรักษาแผลไฟไหม้แผลอะไรแผลพุพองสารพัดเลยนะคะ ในส่วนของเจลว่านหางจระเข้เนาะ เราก็จะใช้อยู่ที่ หนึ่งถึงสอง ช้อนชานะคะ ในส่วนเจลเนาะ หนึ่งช้อนชา สองช้อนชานะคะ ในส่วนของเจลเนาะ ตัวต่อไปนะคะ เราจะใช้น้ำมันมะพร้าวสกัดเย็น น้ำมันมะพร้าวสกัดเย็นเขาก็จะช่วยให้ผิวของเราชุ่มชื้น ให้ผิวของเรากระจ่างใส วิตามินซีเยอะแยะเลยนะคะ ในส่วนของน้ำมันมะพร้าวสกัดเย็นเนาะ เราจะใช้อยู่ที่ครึ่งช้อนชานะคะ ก็จะบีบออกยากหน่อยค่ะ นี่ค่ะ ประมาณครึ่งช้อนชาเนาะ ในส่วนของน้ำมันมะพร้าวสกัดเย็น หลังจากนั้นเราก็มาคนส่วนผสมทุกอย่างให้เข้ากันเลยนะคะ นี่เลยค่ะ นี่เลยค่ะ ผสมแบบนี้ค่ะ เนื้อก็ครีมก็จะออกมาสวยมากๆเลยนะคะ สวยมากๆค่ะ เนื้อครีมของเขาเราเราตีตีให้มันละเอียดเลยนะคะนี่ค่ะ ถ้าเราตีละเอียด เนื้อครีมเขาก็จะออกมาสวยแบบนี้เลยนะคะ นี่ค่ะ เราตีให้เขาละเอียดนะคะ หลังจากนั้นให้เราเตรียมกระปุกมาใส่เลยนะคะ จะได้ไม่เต็มกระปุกค่ะ แล้วแต่ว่าเราจะทำมากทำน้อยตามใจเราเลยนะคะ ในครีมสูตรนี้ในมาร์คสูตรนี้นะคะ ใครจะทำเป็นมาร์คเป็นพอกหน้าก็ได้นะคะ หรือใครจะทำเป็น night cream ก็ได้นะคะ ถ้าจะทำเป็น night cream จะทาในแก้วให้หมดค่ะเสียดายค่ะ ถ้าจะทำเป็น night cream นะคะ ให้เพื่อนๆทาบางๆแบบนี้ค่ะ ทาบางๆแบบนี้นะคะ แล้วก็ปล่อยไว้เลย ปล่อยทาแบบเป็นครีมกลางคืนได้เลยนะคะ เราทาแบบนี้เราไม่ต้องล้างออกก็ได้นะคะ ตื่นเช้ามาเราค่อยล้างหน้าออกทีเดียวได้เป็นปกติเลยนะคะ ในสูตรนี้นะคะ ถ้าใครจะทำเป็น night cream นะคะทำแบบนี้เลยค่ะ เราก็ทาแบบนี้แล้วก็ปล่อยนอนทั้งคืนเลยนะคะ ไม่เป็นไรเลยนะคะ แต่ถ้าใครจะทำเป็นพอกหน้าหรือว่าใครจะทำเป็นมาร์กหน้านะคะ เราสามารถพอกไว้มาร์กไว้ได้ ยี่สิบถึงสามสิบ นาทีเราพอกทิ้งไว้นะคะ แล้วเราค่อยไปล้างออกนะคะ ถ้าส่วนใครที่ว่าจะพอกนะคะ ให้เราพอกทิ้งไว้เลย ยี่สิบถึงสามสิบ นาที เราก็พอเขาแห้งแล้วเราก็ค่อยไปล้างออกนะคะ ในส่วนพอกสูตรนี้ครีมสูตรนี้จะเก็บในตู้เย็นได้ หนึ่งถึงสอง อาทิตย์นะคะ ในส่วนของครีมตัวนี้เนาะ ส่วนพอกหน้าตัวนี้จะทำเป็นพอกจะทำเป็นครีมก็ได้นะคะ เก็บเข้าตู้เย็นได้ หนึ่งถึงสอง อาทิตย์นะคะ ในในส่วนของครีมตัวนี้นะคะ เราสามารถทำได้อาทิตย์ละ สองถึงสาม ครั้งเลยนะคะ ไม่เป็นไรนะคะ ไม่มีไม่มีอันตรายต่อผิวเรานะคะ แล้วเราก็ไม่ได้ใส่น้ำมะนาวด้วยเนาะอ่าโอเคนะคะยังอ่ายังไงก็ให้เพื่อนๆไปทดลองทำใช้ดูนะคะ ถ้าใครอยากผิวสวยผิวใสเหมือนสาวพม่านะคะ ในสูตรนี้จะทำให้ผิวของเราชุ่มชื้นกระจ่างใสอย่างมากเลยนะคะ โอเคค่ะ ขอบคุณทุกการรับชมทุกการติดตามนะคะ ใครเข้ามาแล้วก็อย่าลืมกด subscribe กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะคะเพื่อนๆโอเคค่ะคลิปหน้าเจอกันใหม่นะคะ